ใช้ประกันสังคมทำฟันโดยไม่ต้องสำรองจ่าย ได้ที่ยัวร์สไมล์ Dental Clinic จังหวัดฉะเชิงเทราในสิทธิ์ 900 บาทต่อปีครับ หลายคนนะครับที่มีสิทธิ์ประกันสังคมแล้วก็ไม่รู้ว่าตัวเองมีสิทธิ์นี้ ซึ่งสามารถตรวจสอบได้จากนายจ้าง หรือ HR ของบริษัท หรือตามกฎหมาย เพราะไม่ใช่ว่าทุกคนที่จ่ายเงินสมทบประกันสังคมจะได้รับสิทธิทันตกรรมเลย แต่คนที่จะได้รับสิทธิประโยชน์ทำฟันประกันสังคมนั้นจะต้องเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 และ 39 ไม่รวมผู้ประกันตนมาตรา 40 และที่สำคัญคือ จะต้องส่งเงินสมทบเข้ากองทุนประกันสังคม ครบ 3 เดือน ภายในระยะเวลา 15 เดือน ก่อนเดือนที่เข้ารับบริการทำฟัน โดยจะเป็นช่วงเดือนไหนก็ได้ ส่วนกรณีที่เราส่งเงินสมทบเข้ากองทุนประกันสังคมครบ 3 เดือนแล้ว แต่ว่าได้ลาออกจากที่ทำงาน ก็ยังสามารถเข้ารับบริการทันตกรรม เพราะสิทธิประกันสังคมในการทำฟันจะคุ้มครองต่ออีก 6 เดือนนับจากวันที่ลาออก และบางคลินิกนะครับไม่ได้รองรับสิทธิประกันสังคมด้วย คือคนไข้ต้องสำรองจ่ายก่อน แล้วค่อยนำหลักฐานการรักษาไปทำเบิกอีกครั้ง ซึ่งก็ต้องใช้เวลาและกระบวนการครับ การใช้สิทธิประกันสังคมในการทำฟัน 900 บาทต่อปี เป็นสิทธิที่ทุกคนควรใช้ เพราะคุณคือเจ้าของสิทธิ์ อีกทั้งการตรวจสุขภาพช่องปาก ควรเข้าดูแลทุกๆ 6-12 เดือนอยู่แล้ว เพื่อการดูแลและการรักษาฟันได้ทันเวลา ในบางครั้งนะครับที่คุณเองอะครับก็ไม่รู้หรอกครับว่าฟันของคุณเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้าง ฟันจะยังสุขภาพดีอยู่หรือไม่ หรือว่าเริ่มผุไปแล้ว หรือว่าเป็นรูไปแล้วครับ จนกระทั่งมันมีอาการปวดหรือมันบวมขึ้นมาเนี่ย ซึ่งมันก็จะอักเสบไปมากแล้วครับ จึงค่อยมาทำการรักษา ดังนั้นการใช้สิทธิประกันสังคมเนี่ยก็เป็นการเหมือนเปิดโอกาสให้คุณได้ดูแลฟันของคุณอย่างต่อเนื่อง เพื่อการดูแลที่ประหยัดแล้วก็คุ้มค่ามากที่สุดครับ เหมือนวันนี้ที่คุณจัดเวลาเข้ามาดูแลสุขภาพช่องปากแล้วก็ฟันของคุณ โดยไม่ต้องเสียเงินตัวเองเลย กับการที่คุณเข้ามาดูแลสุขภาพฟันในวันที่มันผุหรือมีปัญหาไปมากแล้ว แล้วก็ต้องเสียเงินหลายพันหลายหมื่นบาท แบบไหนล่ะครับที่คุ้มค่ากับคุณมากกว่ากัน แน่นอนครับว่าการมาใช้สิทธิประกันสังคมทุกๆ 6-12 เดือนครับ และสำหรับใครก็ตามนะครับที่มีสิทธิประกันสังคม สามารถเข้ามารับการรักษาทางทันตกรรมได้ ทั้งการขูดหินปูน อุดฟัน ถอนฟัน และผ่าฟันคุด ในวงเงินรวมไม่เกิน 900 บาทครับ แต่ถ้าหากว่าค่ารักษาสูงกว่า 900 บาท ผู้ประกันตนนะครับก็ต้องจ่ายเงินส่วนเกินตรงนั้นเองครับ ซึ่งคุณสามารถใช้สิทธิประกันสังคมทำฟันที่ยัวร์สไมล์ Dental Clinic สามารถเลือกตรวจสุขภาพช่องปากและฟันได้ดังนี้ครับขูดหินปูนราคา 700ถึง1,200 บาทครับ อุดฟันซี่ละ 500ถึง1,200 บาทครับ และถอนฟันครับซี่ละ 500ถึง1,000 บาทครับ และยัวร์สไมล์ Dental Clinic นะครับสามารถใช้สิทธิประกันสังคมได้ 900 บาทต่อปีครับ โดยไม่ต้องสำรองจ่ายนะครับ เพียงแค่พกบัตรประชาชนมาด้วยในวันที่มีการนัดทำฟัน สะดวกสบายมากเลยครับ และสามารถทักจองคิวเข้ามาได้ที่ Facebook Page ยัวร์สไมล์ Dental Clinic หรือโทร 063-563-9536 เพราะสุขภาพช่องปากเป็นเรื่องที่สำคัญ